สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเชียรใหญ่ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ วันนี้ผมสาธิตจิตจำนงนะครับ พัฒนากรรับผิดชอบตำบลเชียรใหญ่นะครับนะวันนี้ลงมาหมู่ที่ 4 ตำบลเชียรใหญ่นะครับนะมาพบกับ น้องอ้อมนะครับแปลงเกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับในวันนี้การบริหารจัดการแปลงในพื้นที่ แห่งนี้นะครับ เรื่องของการสร้างความมั่นคงทางอาหารนะครับ เดี๋ยวได้พบกับเจ้าของแปลงนะครับ ได้แนะนำตัวครับเชิญครับน้องอ้อม
โอเคสวัสดีค่ะ ชื่ออ้อมคนึงนิดนะคะ เจ้าของ บ้านสวนคนึงนะคะ ซึ่งตั้งอยู่ที่หมู่ 4 นะคะตำบลเชียรใหญ่ อำเภอเชียรใหญ่นะคะ ก็ในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ วันนี้ก็ ตัวอ้อมเองนะคะก็มีความสำนึกนะคะ ในหลวงร.9นะคะที่ ทรง สอนไว้เรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ทีนี้หลังจากที่อ้อมเองนะคะก็ได้ออกจากงานประจำนะคะ แล้วก็มาอยู่ที่บ้านเกิดนะคะ ก็เริ่ม ศึกษาในเรื่องของการทำเกษตรนะคะ ส่วนหนึ่งก็เราต้อง พูดยังไงนะคะ เราต้องยืนอยู่ให้ได้ก่อนนะคะ ซึ่งเริ่มจากตัวเราก่อนก็ เป็นการลดรายจ่ายก่อนนะคะ เราก็พยายาม
นี่มาทำอยู่กี่ปีแล้วนะครับตรงนี้
ตรงนี้เหรอคะ ตรงนี้คืออ้อมเริ่มทำสวนนะคะมาประมาณ1ปี7เดือนนิดๆนะคะ1ปี7เดือนนิดๆก็เริ่มต้นด้วยการออกแบบ
ครับ ครับ ครับ
ก่อนนะคะออกแบบแปลงก่อนนะคะ ออกแบบรายได้นะคะให้เราอยู่ได้ก่อนนะคะ โดยการปลูกพืชนะคะ ออกไว้ทานเองด้วยส่วนหนึ่งนะคะ แล้วก็เวลาเราปลูกแล้วนะคะ ก็ เรื่องของปุ๋ยเรื่องของอะไรต่างๆเนี่ยเราก็ศึกษาทั้งหมดนะคะเพราะพืชก็คือจะโตได้มันก็หลายองค์ประกอบนะคะ
ครับใช่
เพราะฉะนั้นสิ่งไหนที่เราลดต้นทุนได้นะคะ เราก็ลดต้นทุน
ครับ
และสิ่งไหนที่เราหารายได้นะคะ เพื่อจุนเจือในส่วนของครอบครัวได้เราก็หานะคะ โดยการวางแผน
ครับถ้าดูในแปลงเนี่ยนะครับนะปีกว่าๆก็ถือว่า
ค่ะ
สมบูรณ์มากนะครับ
1 ปี 7เดือนค่ะ
นะ หลากหลายนะพืชในแปลงเนี่ยนะครับนะมีการปลูกอะไรบ้างครับ
ใช่ใช่ หลักๆเลยนะคะ ลงแปลงนะคะ คืออ้อมก็ลงในส่วนของกล้วยนะคะ กล้วยน้ำว้าก่อนนะคะ เพื่อเป็นพืชพี่เลี้ยงให้กับพืชอื่นๆนะคะ แล้วก็กล้วยน้ำว้านะคะ เป็นพืชที่เลี้ยงดูง่ายด้วยนะคะ แล้วก็เป็นพืชเศรษฐกิจ แล้วก็เรื่องของราคาอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่นะคะ
ครับ
แล้วก็มีในส่วนของ ฝรั่งนะคะฝรั่งก็มีทั้งไส้ขาวแล้วก็ไส้แดงนะคะที่ลงไว้นะคะ
ครับ
นอกจากนั้นก็พื้นที่ส่วนหนึ่งนะคะ อ้อมก็ลงในส่วนของปาล์มน้ำมันนะคะ ซึ่งเป็นพืชนะคะ ในส่วนของอำเภอนะคะที่ปลูก ซึ่งเหมาะกับพื้นที่นะคะ ด้วยส่วนหนึ่งเหมือนกัน นอกจากนั้นนะคะ ในส่วนของแปลงปาล์มน้ำมันนะคะ เราก็มีพืชระยะสั้นด้วยนะคะ
ครับ
ก็ปลูกในเรื่องของพริกขี้หนูนะคะแซมไปด้วยประมาณนี้
ครับ ก่อนที่คือเขาเรียกปาล์มน้ำมันจะโตเนี่ย
ใช่ใช่ค่ะประมาณ 3ปีนะคะ 3ปีตรงนี้เราก็ไม่ปล่อยให้พื้นที่ว่างนะคะ
จะสามารถที่จะ ครับ
ก็ใส่ในส่วนของพืชระยะสั้นลงไป
ครับ
นะคะ ก็แล้วก็อื่นๆนะคะก็ผลไม้นะคะแล้วก็พืชผักต่างๆนะคะเราก็คือหลักๆก่อนนะคะเราทานอะไรอะค่ะเราก็นึกถึงสิ่งที่เราทานประจำวันนะคะก็พยายามปลูกนะคะจะได้บางอย่างเล็กๆน้อยๆเราก็ไม่ต้องซื้อนะคะก็ลองปลูกไว้ทาน
อ่า ปลูก สิ่งที่เรากินกินสิ่งที่เราปลูก
ใช่ใช่ปลูกอย่างนี้เลยค่ะปลูกสิ่งที่เรากินนะคะประมาณนั้นค่ะ
<laughs> ครับ นะจริงๆก็คือถ้าดูเนี่ยนะครับนะเกี่ยวกับเรื่องของผักสวนครัวนะเรื่องของไม้ยืนต้นก็เยอะนะครับ
ค่ะ
ตรงนี้ก็คือรายได้ตอนนี้เริ่มมีรายได้มั่งยังครับ
รายได้จริงๆก็เริ่มมีนะคะคือเหมือนที่อ้อมบอกมองว่าคือเราต้องวางแผนตั้งแต่ต้นนะคะตอนนี้ในส่วนของกล้วยเองนะคะก็เราก็มีรายได้ประจำวันเลยนะคะใช่ก็มีคนเข้ามาซื้อนะคะอยู่ตลอดนะคะเกือบทุกวันนะคะแล้วในส่วนของกล้วยเองนะคะเราก็ขายหน่อ
ครับ ได้รับผลอยู่ตลอดอยู่แล้วนะ ครับ ครับ
ด้วยนะคะหน่อกล้วยก็
เห็นมีแปรรูปด้วย
หน่อก็แปรรูปด้วยค่ะคือเราก็
<laughs> นะกล้วยสุกอะไรพวกนี้นะ
ใช่ค่ะก็
เป็นกล้วยตาก
ดูในเรื่องของ ภูมิอากาศนะคะพอช่วงหน้าร้อนปุ๊บอ่ะโอเคเราแปรรูปกล้วยดีกว่านะคะ
ครับ สร้างมูลค่าเพิ่ม
สร้างมูลค่าเพิ่มด้วยจากเครือหนึ่งนะคะอ้อมสามารถแปรมูลค่าเพิ่มได้เป็น5เท่านะคะจากเราขายผลผลิตนะคะแล้วก็เรามาแปรรูปก็เป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับ
ครับ ครับ
ผลผลิตในสวนของเราด้วยค่ะ
ครับ นะที่จริงก็ขายได้ทุกอย่างนะแต่ว่ามันเรื่องของการตลาดอะไรพวกนี้นะ
การตลาดก็จำเป็นนะคะ
ครับ
การตลาดนี่จำเป็นเลยค่ะคือยุคก่อนๆนะคะถ้าเกิดเราจะขายใช่ไหมคะเราก็อาจจะเอาไปขายที่ตลาด
ครับ
นะคะแต่ว่าอันนี้ก็มันเป็นตลาดเหมือนกันนะคะแต่มันเป็นตลาดออนไลน์นะคะซึ่งผู้คนจำนวนมากนะคะก็
ครับ ออนไลน์ ครับ
เห็นเรานะคะในช่องทางนี้เหมือนกันเพราะฉะนั้นโอกาส
ครับ
ในการขายอะค่ะก็จะมีเพิ่มมากขึ้นนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ไม่ทิ้งนะคะตลาดชุมชนนะคะ
อ่าฮะ
ในชุมชนของเราก็ให้มีการแบบหมุนเวียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ด้วยเหมือนกันทั้งออฟไลน์และก็ออนไลน์อะค่ะเรามีค่ะ
ครับ ครับ เห็นในแปลงเนี่ยมี มูลไส้เดือนอะไรด้วยใช่ไหมครับ
อ๋อมีมูลไส้เดือนนะคะคือหลักการนะคะเราใช้แบบหลักการทำเกษตรแบบเกื้อกูลกันนะคะก็ในน้ำก็มีปลานะคะแล้วก็ปุ๋ย
ครับ อ่าฮะ ครับ
ที่เรามาใช้กับพืชนะคะเราก็ทำปุ๋ยไว้ใช้เองด้วยค่ะส่วนหนึ่งก็ที่ศึกษาก็คือมูลไส้เดือนเองอะค่ะก็มีประโยชน์
ครับ
หลากหลายด้วยนะคะตรงนี้ก็เอามาใช้ก่อนนะคะกับพืชของเราก่อนค่ะ
ครับ จากนั้นก็ยังมีชันโรง
ชันโรงอ่ะจริงๆอ้อมเพิ่งจะเอามาเลี้ยงเพื่อที่จะหวังว่าก็คือเราอ่ะเป็นเกษตรปลอดสารใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ครับ
ทีนี้ชันโรงอ่ะเขาเป็น ผึ้งจิ๋วอะค่ะที่ช่วยผสมเกสรนะคะ
อ่าฮะ ครับ
พืชต่างๆภายในสวนของเราอะค่ะซึ่งเราก็มีผลไม้
อืม ครับ
มีปาล์มน้ำมันมีอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะตัวนี้ก็คือเหมือนกันก็กูลกันอีกอะค่ะก็ให้เขาได้หาเลี้ยงนะคะหาเกสรผสมเกสรเราก็ได้เขาก็ได้อะค่ะแล้วก็
อ่า ครับ ชันโรงก็ ได้น้ำหวานจากเกสรเนี้ย
ใช่
มาเป็นน้ำผึ้งให้กับเราอีก
ใช่ใช่ใช่ค่ะคือสุดท้ายแล้วอ่ะถ้าเกิดว่าเราพื้นที่เราอุดมสมบูรณ์นะคะตรงนั้นน้ำผึ้งก็จะได้มาเป็นผลพลอยได้อีกทีหนึ่งอะค่ะ
นะ ครับ ครับแล้วก็น้ำผึ้งชันโรงนี่ถือว่า นะประโยชน์เยอะนะครับนะมีประโยชน์เยอะนะครับนะในสวนนะครับมีหลากหลายมากแล้วก็การบริหารจัดการสวนนะครับไม่ว่าจะน้ำก็อุดมสมบูรณ์ใช้ได้ทั้งปีนะครับนะเป็นแปลงที่เป็นแบบอย่างที่ผู้ที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างอาชีพแบบเศรษฐกิจพอเพียงนะครับก็สามารถที่จะมาดูได้นะครับนอกจากนั้นเนี่ยน้องอ้อมเองนะครับก็ถือว่าเป็นคนหนึ่งในการขับเคลื่อนเกี่ยวกับเรื่องของชุมชนเข้มแข็งตรงนี้ด้วยนะครับนะขอบคุณน้องอ้อมมากนะครับวันนี้ขอบคุณครับ
ใช่ค่ะมีประโยชน์เยอะมีประโยชน์เยอะค่ะ ขอบคุณพี่เอกด้วยค่ะ